สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับไฟอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราวันนี้คือ ความอึดอัดใจที่เขาอยากพูดให้คุณได้ยินตอนนี้นะ เขามีเรื่องอะไรที่มันอึดอัดในใจนะคะ อยากจะพูดมากๆเลยนะนะคะ บางทีอาจจะไม่กล้าพูดหรือมันอึดอัดอยู่ในใจนะนะคะ อยากพูดให้คุณ ได้รับรู้ที่สุดเลยในตอนนี้มันคืออะไรนะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ มาดูความอึดอัดในใจอะไรของเขาที่เขาอยากพูดให้คุณได้ยินที่สุดเลยในตอนนี้ To love ฉันรักเธอจริงๆเลยนะนะคะ นะอยากอยู่เคียงข้างตลอดไป อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ To love to love พลังงานรักแท้ อู้ มีแต่ความจริงใจนะ The only thing that is real is love นะคะ มันมีแต่ความจริงใจล้วนๆที่เขามีให้กับคุณนั้น มัน <laughs> จะจะเน้นเสียงเพื่อ คือนะคะ ไม่ว่าจะ ลึกสุดใจ ไม่ว่าจะ เจอเรื่องราวอะไรก็ตาม นะ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอะไรก็ตาม เขามีแต่ความจริงใจให้กับคุณ มีแต่ ความ รู้สึกดีๆนะนะคะ จริงใจนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาจริงใจนะ Sacred Union ให้เกียรติและให้ความสำคัญ กับความสัมพันธ์ของคุณ เพราะมัน นะคะ ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง ฟ้าว่าเขาอยากโอบกอดคุณ อยาก อยากแบบว่า แต่เขาให้เกียรติคุณนะคะ เขามองว่ามันเป็นเรื่องที่ คุณและเขามันมีอะไรมากกว่านั้น โอ้โห เอาจริงๆนะ ใครบางคนมีความรู้สึกลึกๆสำหรับคุณมากกว่าที่เขาจะปล่อยคุณไปด้วยนะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณและเขาจะมีประเด็นอะไรกัน ต่อให้ไม่ไม่เกี่ยวนะ ฟ้าพูดถึงนะ ไม่มีประเด็นเขาก็ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป ก็รักคุณมากนั่นแหละนะคะ โอบกอด อยากโอบกอดคุณอยู่อย่างนี้เสมอ และไม่อยากที่จะปล่อยไปไหนเลย ความรัก ห่วงแหนนะคะ เอาจริงๆเลยไพ่ที่ออกมามีความรู้สึกว่ามีความจริงใจ มีความอยากเคียงข้างตลอดไป มีความห่วงแหนในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ เขาห่วงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆนะ ดีงามพระรามแปดพระรามเก้ามา ไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรคะ การเปลี่ยนแปลงส่วนตัว อืม ฟ้ามองว่าคุณทำให้เขาเปลี่ยน เปลี่ยนจากคนที่เป็นแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อะนะนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นตัวตนของเขา เป็นอะไรที่เป็นตัวของเขาอะ เขา การกำหนด การถูกกำหนดมาแล้ว บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวหรือเขาก็ยังพยายามที่จะเปลี่ยนด้วยนะ อืม การเปลี่ยนแปลงส่วนตัว ฟ้ามองว่า อะไรที่มัน อืม ออกมาเยอะ เอาจริงๆบางทีสันดาน อะไรต่างๆ ยังพยายามเปลี่ยนน่ะนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ อืม อาจจะทั้งคุณและเขานะคะ คือคำว่าฟ้าต้องขอโทษนะคะ ที่ใช้คำแรง คือคำว่าสันดานก็คือมันเป็นอะไรที่เป็น เป็นแบบว่าจนเป็นนิสัยเป็นแบบอะไรไปแล้วอะนะ เขายังเปลี่ยนได้อะนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนน่ะ อืม เพลงที่ยังแต่งไม่จบ เพลงรักครั้งนี้ยังต้องแต่งไปก่อนนะ ความยืดหยุ่นนะคะ อืม ไม่ตึงจนเกินไป ไม่หย่อนจนเกินไปเนาะนะคะ คือมันสบายๆ เอาจริงๆ ความยืดหยุ่น ฟ้ามีความรู้สึกว่า เพลงรักครั้งนี้มันจะไปเรื่อยๆนะนะคะ มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก แล้วฟ้ามองว่ามันสบายๆ มีความยืดหยุ่นให้กันและกันได้ มีความรู้สึกว่ามันไม่ตึงเครียดจนเกินไปอะนะนะคะ อืม เนี่ย เวลาทำคลิปก็จะมีเสียงเจาะเสียงอะไรมาทันที ทุกคนต้องทน Ask your angel เขาน่าจะขอพรหรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอด้วยนะ นะคะ คนนี้ชอบขอพร แล้วก็เป็นคนคิดบวก อืม หรือไม่ ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่ค่อยมีประเด็นนะคะ รู้แต่ว่าเขาห่วงแหนแล้วก็ รู้สึกว่าอยากเป็นคนดีสำหรับคุณ รู้สึกไม่อึดอัด รู้สึกสบายใจนะคะ รู้สึกว่าเหมือนเขาคิดดีมากขึ้น อืม อะไรอย่างนั้นด้วยนะ very soon คืออะไร very soon ทำไมคะ เร็วๆนี้ทำไม That's come มันมีอะไรที่คุณต้องการอ่ะ you want so that is come to you now นะ มีสิ่ง forgiving and learning มีประเด็นกันเหรอ มีเรื่องที่ต้องให้อภัยกันแน่นอน เร็วๆนี้มันมีเรื่อง อาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วแบบให้อภัยกันได้อยู่เสมอแหละนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่ว่าพวกคุณจะมีประเด็นหรือไม่มีประเด็นพวกคุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันได้อยู่เสมอ หรือถ้าเร็วๆนี้มันมีเรื่องที่ต้องให้อภัยกัน ฟ้ามองว่าก็จะเป็นอย่างนั้นนะ มันมีความยืดหยุ่นอยู่แล้วนะคะ มันมีความสบายสบาย มีความรู้สึกว่าหวงแหน มีความรู้สึกเป็น true love มีความรู้สึกจริงใจอยู่ตรงนี้ อุ้ย ไม่ต้องห่วงนะคะ Don't worry เลย มาต่อกัน ขอความสัมพันธ์ของคุณและเขาหน่อย คือดีมันไม่มีอะไรที่มัน ฟ้ามองว่าน่าจะไม่มีเรื่องที่อึดอัดใจนะ แต่เราก็ต้องถามนะคะ ประมาณนั้นมันอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ หรือว่าอะไร เพราะว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนิสัยส่วนตัวก็ได้ ถ้า ถ้า ถ้าเป็นเรื่องที่อึดอัดใจ อาจจะมีบางอย่างที่แบบว่ามันเป็นนิสัยเดิมๆที่มันไม่ดีอะ เออ ก็ยังทำอยู่ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังทำอยู่ ก็ยังทำอยู่ ไม่รู้ว่าคุณหรือเขานะ ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แต่ฟ้ามองว่ามัน มันถูกกำหนด อืม มันก็ คือจะพยายามเปลี่ยนนั่นแหละนะ นะคะ อืม ห้าถ้วยอะ มีเรื่องที่ทำให้เศร้า มีเรื่องที่ทำให้แซด มีเรื่องที่ทำให้น้อยใจกันเกิดขึ้นนะ ผิดหวังน้อยใจในตัวกัน มีเรื่องบางสิ่งบางอย่าง หรือสถานการณ์บางอย่างก็อาจจะน้อยใจในโชคชะตาก็ได้นะคะ ทำไมหรอ Lover ก็รักกันนี่ ทำไม รักแต่ว่ามัน Lover มันยังไม่ใช่กัน Three of Cups Empress อาฟ้าเข้าใจ แฮงแมน มันติดบางสิ่งบางอย่างอยู่ นะนะคะ ใครสักคนหนึ่ง อาจจะ ไม่ได้ทุกคนนะ ฟ้าจะอ่านกว้างๆนะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะไปเจอคนที่เขามี คนรักอยู่แล้วก็ได้นะนะคะ เนาะหรือไม่คุณก็เป็นคนรักของเขาแล้วเขาอาจจะไปหลงผิดอะไรอย่างนั้นก็ได้นะ หรือไม่นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือโชคชะตาของคุณคือรักกัน แต่ว่า มันติดสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง คือ รักชอบกัน คืออยากอยากอยากแสดงออกทางความรักต่อกัน อยากมีความสุขด้วยกัน อยากเป็นคนที่ได้อยู่เคียงข้างได้แต่งงานได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่มันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่เนาะนะคะ อาจจะมาเจอกันไม่ได้หรือว่า มัน มันมันต้องอยู่คนละที่หรืออะไรอย่างนั้นด้วยนะนะคะห้าถ้วยแฮงแมนนะนะคะ ใครคนหนึ่งก็ติดสถานการณ์อาจจะเป็นสถานการณ์โควิดถ้าคุณคบกับต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนเนาะอืม ก็คือความรู้สึกน้อยใจในโชคชะตานะคะทำไมเรามีคนรักเราเจอคนรักเราอยากจะใช้ชีวิตมีความสุขกับคนที่รักได้ครองคู่กันเนี่ย มันถึงมีสถานการณ์ที่มันต้องอดทนมันต้องติดอยู่อย่างนี้มันมีเรื่องที่ต้อง อ่าให้คิดมากคิดเยอะมีเรื่องเข้ามานะมีอุปสรรคนะคะที่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วมันยังแก้ไขไม่ได้นะแฮงแมนก็คือการ ถูกผูกติดอยู่มันยังแก้ไขไม่ได้สถานการณ์นี้อาจจะเป็นสถานการณ์โลกอะไรอย่างนั้นด้วยนะนะคะ หรือ ไม่ก็ประมาณนั้นถ้าคุณนะไม่ได้คบกับคนไกลเลยอาจจะไปเจอคนที่เขามีคอมมิตเมนต์อยู่แล้วก็ได้นะก็น้อยใจในโชคชะตานะคะ ประมาณนั้น หรือ <laughs> ก็ตามนั้นนะคะ ตามนั้น หรือถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อนคุณก็น้อยใจที่แบบว่า อ่า มันมันรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มัน ไม่ได้รับการแก้ไขนะแต่บอกเลยว่าคนคนนี้มีความจริงใจกับคุณนะคะ แล้วเขาก็รักคุณมากหวงแหนไม่อยากปล่อย อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเพลงนี้มันยังแต่งไม่จบหรอกนะต้องให้ความยืดหยุ่นนะอย่าตึงเกินไปอย่าหย่อนเกินไปให้ความสบายสบายแก่กันและกัน ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันเนาะนะคะ คิดบวกด้วยนะช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งคิดไม่ดีนะ มันมันจะส่งผลต่อ การอธิษฐาน หรือพลังภายในของคุณด้วย very soon ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันบอกเลย very soon มันจะมีเรื่องที่เข้ามาทำให้คุณต้องให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันนะคะ ฟ้าขอดูความคิดถึง ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะนะคะ ราศีมิถุน ธาตุน้ำมาแรง ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะนะคะ คนวันศุกร์ คนวันพุธ Emperor ก็มา หรือก็น้อยใจ เพราะว่าคุณเจอแล้วแหละคนที่ใช่ คนที่รัก คนที่ใช่ คนที่ทำให้คุณมีความสุข แต่สถานการณ์มัน มันติดอยู่นะ นะคะ ไม่ได้ดั่งใจจริงๆนะ มีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ เขาเป็นคนที่ perfect แหละนะ นะคะ มีเรื่อง คือเป็นคนที่ perfect ดูดี เป็นคนที่คุณมองว่า อุ๊ย อยากให้เป็นพ่อของลูก แม่ของลูกจังเลย อ่า นะ แต่มันมีสถานการณ์ไม่ได้ดั่งใจอยู่ แต่ก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะ นะคะ หรือสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องให้เข้ามามีปัญหานะคะ Nine of Swords เนี่ย อืม รอการเคลียร์หรอ เคลียร์ปัญหานั้นก็ได้นะ หรือไม่ก็เคลียร์กันนะคะ ถ้าติดสถานการณ์คุณก็รอการเคลียร์สถานการณ์นั้น ถ้าติดกับปัญหาระหว่างคุณและเขาก็รอการเคลียร์ระหว่างคุณและเขาเนาะนะคะ อืม เก้าถ้วย ถ้าเขาไม่ใช่เป็นคนที่มีอีโก้แล้ว อ่า มั่นใจตัวเองมากเกินไปนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ popular ด้วย มีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างนั้นด้วยนะคะ หรือไม่นะ เขาก็มันสถานการณ์มันไม่ได้พัฒนาเลยนะ มันหยุดนิ่งนะคะ แต่ถามว่ามีความสุขไหม มีความสุขดี แต่เหมือน อ่า มัน มัน คุณต้องการ คนที่แบบซีเรียสอะ อยากให้เขาซีเรียสในความสัมพันธ์ แต่ดูเหมือนเขายังไม่ทำอะไร อะไรอย่างนั้นนะนะ นะคะ อืม Emperor คุณต้องการคนที่ซีเรียสในความสัมพันธ์ แต่ที่มันไม่ได้ดั่งใจคิดมากคิดเยอะอยู่ในตอนนี้ก็คือ ดูเขานิ่ง ดูเขา อ่า ก็มีความสุขดีนะ คบกันแบบนี้มันก็มีความสุขดีนะ คุณต้องการสถานะนะคะ <laughs> เออ อะไรอย่างนั้น มาดูกันต่อ เขาล่ะ เขารู้สึกยังไง บอกเลย ไพ่ออกมานี่นะ ดีงาม Temperance เขาไม่ไปไหนหรอกนะคะ คุณจะผลักไสเขาให้ไปไหน ฉันก็ไม่ไปไหนหรอก ฉันปรารถนาแค่คุณเท่านั้น นะ หรือไม่ถ้ามีปัญหาอะไรกัน เขาก็อยากปรับความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เขาไม่ปล่อยจริงๆนะ สี่เหรียญนะคะ ไม่ปล่อยหรอก หวงแหนบอกแล้วว่าเขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะ อืม Six of Cups เห็นไหม ยังไงก็คิดถึงคืนดีนะคะ รักต่างวัยด้วยหรือเปล่า แตกต่างกันไหม หรือสิ่งดีๆที่คุณมอบให้เขาความทรงจำดีๆ เขายังเก็บไว้อยู่ เขากอดรัดความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะ ใครสักคนรักคุณมากกว่าที่เขาจะปล่อย เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้บอกเลยนะคะ มันเหมือนคนที่เขาตามหา เฝ้าตามหา เจอกัน เหมือนเคยเจอกันมาแล้วเนิ่นนาน เจอกันแล้วในอดีตชาติ เหมือนเฝ้ารอ คนที่เฝ้ารอนะ นะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาหายไป ถ้าสูญเสีย คุณ เขารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาหายไป เนาะ คุณเหมือนคนที่ เขาปรารถนามากๆ อ่ะ หนึ่งไม้เท้านะ ปรารถนาการอธิษฐาน การขอพร นะคะ หนึ่งเหรียญนี้นะ Ask Your Angel บอกแล้วคนคนนี้ปรารถนาแล้วก็ขอพรอยู่เสมอ นะคะ อืม ให้คุณคิดดีๆกับเขา ให้คุณคิดบวกกับเขา ประมาณนั้นเลยนะ แล้วเขาก็อยากได้การให้อภัยจากคุณ สมมุติคนที่มีประเด็นนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลย <laughs> เขา เขาก็รักคุณมาก เขาไม่ไปไหน เขาไม่ปล่อยคุณนะคะ ความทรงจำดีๆยังมีอยู่เสมอนะ แม้ว่าเราจะห่างกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ไม่ได้เจอกัน เขาก็คิดถึงคุณอยู่เสมอ บอกเลยนะ นะคะ อืม บอกเลย บอกใคร มาดูกัน คนวันพฤหัสก็มา คนวันอังคารนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ ธาตุดินธาตุน้ำ โอเคเนาะ นะคะ ขอดูหน่อย อะไรที่เขาอึดอัดใจมากๆ อยากบอกคุณนะ อยากพูดให้คุณได้ยินในตอนนี้มากๆเลยนะคะ อยากให้คุณรับรู้หัวใจของเขาเหลือเกิน ต้องมองว่าเขาคิดถึงคุณมาก รักคุณมากด้วย คือมี passion มากๆกับคุณนะนะ ค่อนข้างสิเน่หา แล้วก็ปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างตลอดไปด้วยนะคะ อืม ไม่ได้คิดที่จะปล่อยมือ อ้าว ออกมาสองใบนะคะ Knight of Wands แล้วก็ สี่ถ้วย คือเขาอยาก take action มากๆ บอกเลยนะ อยากแสดงออกให้รู้ แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร มีความกุมขมับ มีความเครียดนะคะ อืม Tower สถานการณ์ตอนนี้มันน่าจะ หนักมากๆนะ ทะเลาะกันหนักหรือเปล่า หรือถ้าไม่ได้ทะเลาะกันก็มีเรื่องที่มันเกิดขึ้นกระทันหัน มีเรื่องที่แบบมันต้องชะงักอะนะ แต่ความรู้สึกคือยังอยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้อยู่ อืม สถาน สถานการณ์นะนะคะ ที่ต้องทำให้ชะงัก การพูดคุยการติดต่อสื่อสาร เออ ก็คุย ก็ยังรู้ อ่า บอกเลยว่ายังรู้สึกดีนะ ถ้า ถ้าใครที่คุยกันอยู่ เขาก็ยังแบบว่ายังอยากคุยกับคุณอยู่อย่างนี้แหละ อยากคุยกับคุณแล้วอยากคุยกับคุณอีกนะคะ แล้วก็โฟกัสเรื่องงานด้วยนะ นะคะ คุณเป็นคนที่สำคัญอยู่แล้วนะ หนึ่งเหรียญนะคะ อืม เดท ฟ้ามองว่าเหมือนมีประเด็นกันอยู่นะ Hierophant เออ High Priestess อ่า มีสถานการณ์ นะ มันมีสถานการณ์ แล้ว คุณรู้อยู่แก่ใจนะคะว่า อ่า มันมีเรื่องวุ่นวายแหละนะ ถ้า ถ้าพวกคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ มันก็มีสถานการณ์ที่มันวุ่นวาย อืม แต่ยังไงคะซะ เขาก็ไม่ไปไหนจากคุณนะ เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องเงิน โฟกัสเรื่องการทำมาหากินนะคะ แต่ความรู้สึกที่มีกับคุณอยากมาหา อยากมาเจอมากๆ อึดอัด อืม กับสถานการณ์นี้มันน่าเบื่อหน่ายเหลือเกินนะคะ อ่ะ เขาต้องพยายาม อ่ะ ทำงานให้เยอะๆก็ได้นะ นะคะ แล้วก็ อ่า เข้าใจ พยายามที่จะเข้าใจนะ ฟ้ามองว่ามันมีเหมือนคนที่รอให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะคะ อืม คือจริงๆเข้าใจกับสถานการณ์นะ แต่มันก็เบื่อหน่าย อ่า แล้วสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ เขาอยาก take action แต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาอยากที่จะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากคุยกับคุณนะคะ อยากทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณ นะ มีความรู้สึกว่าเขากำลังคิดวางแผนอยู่นะคะ ว่าเขาอยากทำสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้นะนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาคิดจะทำ อืม ตัวนี้ก็จะทำอย่างนี้ก็จะทำนะ อยากขอโอกาสนะคะ นะ ไม่คิดที่จะจบเดท ฟ้ามองว่าเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงส่วนตัวการ transformation นะ แล้วการที่แบบว่า เหมือนมีเซนส์ด้วยนะ มีความรู้สึกถึงหรือคนคนนี้อาจจะไปดูดวงก็ได้ นะนะคะ อาจจะมีเรื่องผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย หรือว่ามีสถานการณ์ที่คนรอบข้างไม่เห็นด้วยเนาะ ตัวคุณรู้อยู่ คือเหมือน คือเรารู้กัน โอเคเนาะนะคะ เขาไม่ได้ที่จะสนใจใคร ขอให้ คุณและเขารับรู้ความรู้สึกของกันก็พออะไรอย่างนั้นนะนะ อืม นะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ ฟ้ามองว่ามันเป็นอะไรที่ยังยึดจับแน่นไว้อยู่ ยังถือไว้อยู่ ยังเป็นคนที่สำคัญอยู่ แล้วไม่คิดที่จะปล่อยจริงๆนั่นแหละนะ สิ่งที่เขาอึดอัดก็คืออึดอัดกับสถานการณ์ อึดอัดกับคนรอบข้าง สถานการณ์มันน่าเบื่อหน่ายนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันน่าเบื่อหน่ายจริงๆนะคะ น่าเบื่อหน่าย อืม จะทำอะไรก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ อยากทำหลายสิ่งหลายอย่าง อยาก เออ อยากมอบสิ่งดีๆให้ เออ อยากมาหา อยากมาเจอ ก็ ก็แบบ เออ ผิดหวังอะนะคะ ผิดหวัง แต่เขาเหมือนคนที่แบบ พยายามที่จะเข้าใจนะ นักบวชหญิงนะคะ เป็นคนที่ เข้าใจอะไรได้ดีนะ นะคะ เข้าใจอะไรได้ดี ปะ คือบางครั้งก็อาจจะมีอารมณ์บ้าง อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์เหวี่ยงบ้าง แต่ว่าตัวเขาก็ปรับตัวเองได้ดีด้วยนะ นะคะ ในความเป็น คนวันจันทร์ก็มานะ คนวันจันทร์ อืม เซนส์แรงค่ะ เซนส์แรงด้วยช่วงนี้ ตัวเขาก็เหมือนระลึกถึงคุณอยู่เสมอ คิดถึงคุณอยู่เสมอด้วยนะ ไพ่อยากแนะนำอะไร เขากำลังถ้ามีประเด็นกันเนี่ย ถ้าทะเลาะกันนะ เขาก็ คิดจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ แล้วอยากแสดงออกให้คุณรู้ แสดงออกถึงความพยายามของเขาให้คุณได้เห็น อืม หาทุกวิถีทางแหละนะ นะคะ ตัวเขาก็น่าจะเป็นคนที่แรงเหมือนกันนะ หรือแรงทั้งคู่อ่ะ อืม sad sad นะคะ เสียใจ เสียใจ คิดถึง อืม ขึ้นมาอีกแล้ว energy เดียวกันเลย อย่าโฟกัสแต่เรื่องความรักอ่ะ มันยังมีอยู่นะ สองถ้วย คือไพ่คู่นะ เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่กัน คือมีความรักต่อกัน แต่ว่ามัวแต่โฟกัสสิ่งที่มันล้มลงไปนะคะ ดูดิ เครียด มันมีอุปสรรคก็คือระยะห่างระยะทางหรือการหนีปัญหา การไม่สู้ปัญหานะ ต้องสู้กับทุกอุปสรรคนะคะ การที่หนีปัญหามากกว่า ที่เป็นอุปสรรคนะนะคะ ฟ้ามองว่ารักแท้มันมีอุปสรรคอยู่แล้ว มันมีเรื่องที่ต้องฟันฝ่า มันมีเรื่องที่ต้องพิสูจน์หัวใจ ถ้าเกิดยอมแพ้เนี่ยก็จบเลยนะ คือมี มีสองอย่างก็คือจะสู้หรือจะยอมแพ้นะคะ อุปสรรคมีแค่นี้เองเนาะนะคะ มีความเป็นคู่กันอยู่แล้ว อย่า คือมีความคิดเยอะคิดมากจนเกินไปด้วย อืม บางทีนะ นะคะ อืม สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำก็คือ เหมือน เหมือนอยากให้คิดบวก อยากให้คิดบวก โฟกัสแต่สิ่งดีๆ เพราะตอนนี้เหมือนกำลังจมปลักมากๆ เหมือนดาวอะนะคะ พอมันดาวแล้วต้องลุกขึ้นมานะคะ แล้วออกจากปัญหานั้นแล้วก็พยายามซะนะคะ ฟ้ามองว่ามันเหนื่อย มันหนัก แต่ว่ามันไปต่อได้ มันต้องมีช่วงเวลานี้ ทุกคนต้องผ่านช่วงเวลานี้ทุกคนเนาะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนเจออะไรมาบ้าง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะนะคะ ผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะ มันยากลำบากจริงๆ มันเหนื่อย มันหนัก มัน มันเหมือนเรา คุณอาจจะคิดว่าคุณพยายามอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ รู้สึกว่ามันหนัก มันเหนื่อย อืม ฉันพยายามอยู่คนเดียวหรือเปล่า อาจจะมองไม่เห็นความพยายามของอีกฝ่ายก็ได้นะ การที่มัวแต่ก้มหน้าปิดหน้าปิดตา เลยมองไม่เห็นความพยายามของเขานะคะ เออ มองไม่เห็นความพยายามของอีกฝ่าย คิดว่าตัวเองเหนื่อยอยู่คนเดียว หนักอยู่คนเดียว พยายามอยู่คนเดียว นี่แหละคืออุปสรรคและปัญหาของความรักนะ นะคะ ลองหันหลังมาสิ แล้วคุณจะเห็นว่า อ้าว เขาก็พยายามนะ นะคะ เขาก็พยายาม ตัวเขาไม่คิดที่จะปล่อยด้วยนะ นะคะ นิสัยที่เป็นเดิมๆเนี่ย ฟ้ามองว่ามันบางทีมันถูกกำหนดไว้แล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วอะ แต่มันยังพยายามที่จะเปลี่ยนเพื่อใครสักคนหนึ่งนะ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็นะ อาจจะต้องเข้ามามีการ take action จากเขา มีการเคลียร์กัน มีการ อ่า มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องที่ต้องให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันนะนะคะ ประมาณนั้นแหละนะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ